อาจจะเป็นครั้งแรกที่กูได้ออก
เฮ้ย
ออกอะไรออกอะไร
นี่พวกกูรอมึงออกอยู่เหมือนกันเนี่ย
ดูเนี่ย
โอเค
อะไรมันขึ้นอะไรที่กูอ่ะ
พี่อ้ำมาเดี๋ยวมาอ้ำนี่
อ่านรักษา
รักษาไม่ได้เพื่อน
เออบอลมึงเป็นเหมือนวันเมื่อวานเลย
อ๋อนี่ไฟฉายโอเค คลิกขวาอ้ำ
เออที่ขวาไง
บอลมันทำสัญลักษณ์อะไรมึงไว้อะ
ใช่กูต้องเอา perk ออกแล้ว เฮ้ย perk แมว
ต้องไป
มีใครเห็นมันมา
ไหน ไหนเครื่องวะ
นี่ข้างหน้ากูเนี่ยอ้ำแต่มันนึงแมวมันขึ้นว่ะ
เออแมวกูขึ้นเหมือนกันวะ เอาแมวมาเหมือนกัน
ใช่ เฮ้ยขึ้นต่อ เฮ้ยใครผีเหรอ ผีทุกคนมันนะ อ้ำผี
Run.
ผีมันแอบมุมไม่ใช่พี่เลย
โอ้ยเหี้ยตรงนี้ โอ้โห
ผีแม่งอย่างเฮี้ยแม่งหมอบเหมือนเราเลยเว้ยอ้ำ
กูโดน
อุ้ย
เฮ้ยทีเดียว เดียวล่วงเลย
อ่า
โดนแขวนละ
เดี๋ยวกูไปช่วย
ถึงนาทียังวะ
ถ้ามันอยู่ไหนอ่ะ
มันชอบปะ
มัน ไม่อยู่อ่ะ
เชี่ยมหากู
ใช่เหรอ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไปไหนไม่รู้
เออ
อ๋อ ไม่มีไม่มีอะไร บอลอยากกระเพกไว้
นี่ทางมาทางนี้ เออ โห กูกดไปเก็ตตัวเก่งเลยอ่ะ
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
เฮ้ยอ้ำแมวแมวอ้ำมี
โอ้โหเหี้ย
เย้ย ไล่กูไล่กู ชีวิตเร็วมากอ้ำ
เดี๋ยวก่อนเออวิ่งโคตรเร็วอ่ะตัวเนี้ย
ผีเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮียมันโหดจังวะ อุ้ย
เอ็กซ์ตัวปะทนุมเอ็กซ์
มันเหมือนไอ้นั่นอ่ะวิ่ง เรื่อง
โอ้โห ไอ้แกมึงอยู่บนบ้านเหรอ
แบกมึงไปแล้ว
อยู่บนบ้านอย่าบอกว่าขึ้นมานะ
ใช่กูอยู่ข้างล่างบ้านมึงเนี่ย
แล้วมันมานะ
ไม่อยู่กับกูนี่แหละ มันกำลังไปเอาไอ้อ้ำแล้ว
เหี้ย
เออ กูโดนแขวนรอบนี้จะตายห่าแล้วเนี่ย
เอว ทันวะ
ไม่รู้แหละ
แต่มึง stage 2แล้วอะ
เหี้ยโอ้ยเอ้า
รอบ เฮ้ย
อะไรเป็นอะไร
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
ให้กูดิ้นรนเนี่ย
อยู่ไว้อยู่ว่า
ทำไม
เฮ้ย พี่โอเค
เฮ้ย
ตกใจหมดเลยผีมันล่องผีมันมาเร็วมากอะ
ตายจะตาย
กูนอนอยู่เพื่อน
เฮ้ยเหี้ยเอ้ย
กูไม่สามารถวะ ไอ้แก๊ปเป็นอะไร
แบบระเบิดแล้วไวเกิน
ไอ้แก๊ปมันต้องมาช่วยอ้ำแล้วเพื่อนโดนแล้วแก๊ปมันต้องมาแล้ว
เออ ช่วยกูก่อน
ใช่ใช่ด่วนเลย
ตายแล้ว
เร็ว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 
เกือบจะตายเลย
อ้ำก่อนอ้ำก่อน
เลอเลอ
เอ้า
เลอเลอ
กูขึ้นด้วยตัวเองได้อ้ำกูมา
เร็ว
แมวขึ้นอีกแล้วทัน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 
ตาย หน้าต่อตา
สวย ไปทางนี้ไปไปไป โอ้โหนี่เราอยู่กับตรงนี้กันสี่คนเลยเนี่ย
ใครโดน
หัวใจเต้นอีกแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ไปมานี่นี่ไปไกลเลยไปไกลเลย เฮ้ยใครอะ เฮ้ยแก๊ป <laughs> แก๊ปมา
ว้ายโอเค
โอ้โหแก๊ปอย่างใกล้เราเลย
เอ้ย
เดี๋ยวช่วยแก๊ป
เฮ้ยเพื่อนโดนนี่หว่าช่วยเพื่อนด้วย
โอเค โหอะไรกันวะเนี่ย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ซ่อมเลย <laughs> ไม่เจอเครื่องเลย
ผีแม่งเติม
โอ้โห
เฮ้ยหัวใจเต้นอีกแล้ว
ใช่อ้าวมา ช่วยแก๊ปอ้าวมึงมาช่วยเพื่อนทีอ้อมไปอ้อมซ้ายไปกูช่วยแก๊ป
เออ
แก๊ปกูมาแก๊ปกูมา แก๊ปมาแก๊ปมามาแล้วมาแล้ว
เขาอยู่ฝั่งโน้นใช่ไหม
เอออ้ามเอาอ้ามไปช่วยเพื่อนเลย
ช่วยเพื่อน
เพื่อน ใครเนี่ยไอบอลเหรอ
กู มึงซ่อมอยู่เหรอ โอเค
เนี่ยใช่มึงวะเนี่ย
ใช่ใช่ เมื่อกี้มึงทำอะไรเนี่ย
นะ
มึงอย่ามาแอบดิ
ฮิวตัวเองไง
โอเค
เป็นหาอะไรวะ
มึงว่านะอ้ำ
โอเคมัน mark อะไรไปที่กูไม่รู้เว้ย
เฮ้ยข้างหลังไอ้แก๊ปหลังเราเลยเนี่ย
ใช่เหรอ
ไอ้แก๊ปแก๊ปไปก่อนแก๊ป มาแก๊ป โอเคเพื่อนสวย
รอบที่สามแล้ว ลอยแน่นอน
เฮ้ยมึง VIP นี่หว่า
ระวังระวัง
เพื่อนไปแล้ววะ
โอเคเพื่อนลอยไปแล้ว
อ้ำไปช่วยแก๊ปอยู่ใช่ เฮ้ยแก๊ปช่วยอ้ำอยู่ใช่
เออ
เหมือนมันอยู่แถวๆนี้วะกูหาก่อน อยู่มันอยู่กับกูอะ
เดี๋ยว
มันรออุ้มมึงไงโหทันบัวเนี่ยไม่ทันแล้วมั้งอ้ำมึง
แต่มันหิ้ว กูลอยแน่นอนบอกเลย
ไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงกูเลยไอ้แก๊ป
เดี๋ยว
ไอ้แก๊ป
เฮลไหมเฮลไหม
แม่งฟันร่วงเลยนะเว้ยไม่เจ็บเลยเว้ย
เออ จูกูจู
เดี๋ยวขึ้นบ้านมา
จูกูจู มึงอยู่บนบ้านไหนแก๊ป
มาแล้ว
ฮะ
อยู่บนบ้านเหรอ
เออมันมีเครื่องอยู่
ส่องไฟส่องไฟโอเค
ไม่ช่วย
เหมือนไฟถ่านไฟฉายยังอ่อนอะ
อ่านเอาเดี๋ยวหาเลย
โชคดีเพื่อน
เฮ้ย
โชคดีเพื่อน
เฮ้ย
ยังรอดอยู่ ร้อน สู้มัน
แก๊ปมาแก๊ปมา
เอ้ยกูจะไปยังไง ลงจากบ้านไม่ได้ไกล
แกกูจะไปแล้วเพื่อนกูจะไปแล้ว
โอ้ยลงทางไหน ว้ายมันมาแล้ว
ตาแรกก็เอาเรื่อง
ไหน บอลอยู่ไหน
อยู่แขวนอยู่เนี่ย
แขวนอยู่
มาแล้วมาแล้ว
กูตากแห้งแล้วเนี่ยแก๊ป
ว้าย ว้าย หางานมาแล้วหางานมาแล้วหางานมาแล้ว
ว่าตายหมดว่ะ
เออเออ
เฮ้ยเอ๊ะ ต่อยแม่ง
แกไหวแกไหว
โคตรเต็มเลยนะ
กูดิ้นรนทำไมวะกูก็ตายอยู่ดี
เหรอ
ไม่ไปไม่ไปใต้ถุนไม่ไป ไม่ไป
วิ่งไปเลย
เออพี่
อยากไป อยากไป โอ้ยอยากไป โอ้โหเอากูมาทิ้งตรงนี้
เอามันไม่แขวนวะ
เจอมั้งไอ้เหี้ยเนี่ย เฮ้ยหยุดหยุด โอ้โห
กูไปแล้วเพื่อน
โอ้
กูไส้แตกไปแล้ว
เหรอ
เออ
เอ้ยนี่มัน
ได้ป่าวะ
เขาเรียกว่า map god ของเราเลยไหม map เนี้ย
จริงเหรอ
เหรอ
เออ
เรามีก๊อตด้วยเหรอวะ
เอออีฟ god เนี่ย
กลัวก็กลัว โอ้หัวใจเต้นเลยมาถึงตัวกู โดนแล้ว
พวกกูไว้ใจมึงเสมอเว้ย มึงเนี่ยมึงนี่สนุกมากเลยทุกตาเลย
เอ้ยมันไม่เห็นกูเว้ย โคตรดีอ่ะ
top form top form form ทุกวัน
โอ้โหเฮ้ย
นี่อย่างเข้มอย่างเข้ม
เห็นกูไม่เห็นกู
บอกเลยอย่างเข้ม
แกมึงซ่อมเหรอ
เสร็จไปแล้วหนึ่งน่าจะเป็นของเสร็จ
โดนเราได้
เอ๊ะ
ไม่รู้นะว่าอะไร
ไอ้คุ้มอยู่คุ้มอยู่อ้ามเครื่องแล้ว
โอเค
โอ้ยสองคน
โคตรสวย
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
มันมี perk อะไรที่เกิดไกลผีปะ
เฟิร์กไม่เล่นอ่ะ
เฮ้ยแขวนเหรอ
ไอ้สองสวย
ใช่
สองอันสวยบวกเลยได้ปะ
ใจเย็น
เฝ้าอยู่เลยใช่ป่ะอ้ำ
เปล่าอยู่ไอ้เนี่ยมันไปหาใครนั่นอ่ะ
หากูบ้างเนี่ย
วะไปไว้หนี ใครหลบอยู่ในบ้านอ่ะ
เฮ้ย อยู่หน้ามึงเนี่ยเห็นปะ
เออ กูเห็นละแค่สองคน
เอามาแล้ว เอาไป เอากูแทงให้กูแทงให้ไปไป
โคตรเหี้ยเลยท่านหนีมาตรงเนี้ย
กูหน้าด้านซ่อมกูหน้าด้านซ่อมตรงนี้ เอาไม่ใช่เสาแล้วว่ะเฮ้ยเชี่ยกูติดแท็บ
ตามกูนี่
ไง
ชิบหายแล้ว
มันตามกูนี่
กูติดแท็บไปเชี่ยเอ้ย
ฟิวสะดุ้งเลยสัตว์
เชี่ยเอ้ยมันมีวางแท็บไว้ด้วยว่ะ
เออ ที่มันตามกูจังเลยกูจุกอยู่เนี่ย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไหวอ้ำไหวมึงไหวเสมอ
กูจุกจนกูเก่งนะเนี่ย
มึงชอบอยากจุกเนี่ย
ไอ้แดงกูเลิก
โอเค
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
สวยสวย
สวยสวย
กูได้ครึ่งนะกูกับเพื่อนซ่อมอยู่
กูรักษาตัวเองก่อน ดีนะกูเลือดมา
สวย อ๋อมึงซ่อมตัวเองได้ใช่ปะ
เออต้องอุ้ยโอเค ต้องเลยอย่างร้องเลย
เฮ้ย
ว้าย ว้ายโอ้ยโอ้ย เห็นกูได้ไง
โอ้ยเต็มเต็มไหวแก๊ปไหวแก๊ปไหว เสร็จแล้วเพื่อนเสร็จแล้วไปสวยเครื่องเดียวเครื่องเดียว
โอ้ โอ้ยไอ้สัตว์เข้ามาหาพี่อ๋อ
เฮ้ยกู โดนกับดักเว้ย
จริงเหรอเออใช่กูโดนเหมือนกันอ้ำ
โอ้
ลุกได้ปะ
ต้องหนีอ่ะ
โอเคเพื่อนมาช่วยละ
เฝ้าอย่างเฝ้ายืนเป็นเพื่อนเลยอ่ะ
กู ไปเดี๋ยวกูไปจูให้อ่ะ
เก่งจริงๆนี่ตอนนี้แอมไม่มีคะแนนซ่อมเครื่องเลยนะเว้ย
เหี้ยแม่งหมอบว่ะ
เออ
ครับทุกคน
เขาเปิดได้บอล
ไปไปไปแก๊ปไปแอมช่วยแก๊ปที
เออ
ต้องเป็นอยู่แบบ
มันลดเร็วแล้วเนี่ย
อยู่ไว้แก๊ป
กู
เพื่อนซ่อมละ
ต้นไม้เป็นที่อะไรมีไฟไหม้ เฮ้ยเฮ้ยแง่งมาแล้วเร็วๆช่วยกูก่อน
เออตามไปอยู่
แต่มันอยู่ตรงนี้นะมึงช่วยเสร็จแล้วต้องตีนแตกเลยนะ
บอล ใจเต้นวะ ต้องกลัว ไหนวะ
เร็ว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 
เห็นปะ
อยู่นี่ กูจุกอยู่กูจุกอยู่
มันเห็นแล้วมันไม่ไล่วะ เอ้ยโอเค
เฮ้ย โอ้โดนแถบไอ้เชี่ยเอ้ยกูลืมดูอีกแล้วโอ้โห
ไปแล้ว
โอ้ยแก๊ปกลับตายแล้วเหรอ
ไปแล้ว
โอ้
เอามากันมากันมากัน
เออ
อ้าวประตูหลังมึงอะเปิดแล้วมึง
ครึ่งเดียวเอง ครึ่งเดียวเอง
กูไปชุบไปช่วยตัวเองรักษาตัวเองก่อน
เชี่ยกูลืม
เออเอามากูมาชุบกู
ได้เหรอไม่ได้เพื่อน
กูแขวนเนี่ยอีกแป๊บนึงอะ
ไปโดนนะกับดันโรเจอร์
ใช่
ประตู เพื่อนเปิดอยู่มั้งกูว่า
ไม่มันเป็นประตูใกล้ๆตรงเนี้ยข้างหลังมึงอะ
อ๋อ
แต่ไม่ต้องละชุบเขาอยู่ก็ได้
เนี่ยเพื่อนมันเปิดอยู่ประตูเนี้ย
โอเค
ชุบเอง
โหแม่งยืนแบบประจันหน้ากูเลย
ใช่ยืนอย่างนั้นเลย
ฮัลโหล
กูจะช่วย
สวัสดีครับปล่อยได้ไหมครับ ปล่อยผมไปได้ไหม
เพื่อนมาเพื่อนมาอยู่
วางแถบไว้ด้วย
อยู่ เออยุคนนึงเข้าคนนึงดิ
เฮ้ยโอ้โห ไปไปไป
ไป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 
ไปไปเร็ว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 
ไป
เนี่ยมึงก็ไปทางอื่นสิ
โหแม่งตามกูแม่งตามกู
คุณ อ๋อ
ทำไมเนี่ย
ปาดหน้าเดี๋ยวยุบยุบยุบ
อ้ามบังอ้ามบังทีนึงอ้ามบังทีนึง
มาตามมาตามมาแล้วตามมาแล้ว
อย่าตามกูอย่าตามกู
ไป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 อ้ำไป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 
ไหวอ้ามไหว
ไปแล้วไปแล้ว เปิดประตูแล้ว
เปิดยัง
เปิดไปแล้วไอ้ยกูออกก่อนนะ
เออออกเลยออกเลย
เออออกเร็วเลย
เปิดที่ยังไม่เปิดเลย
เอ้าเพื่อนมึงไม่เปิดวะ ตั้งนาน
แล้วมาออกกันตรงนี้
กันแล้วกันแล้วกันแล้ว
หน้าต้น
เร็ว
Oh, hell no!
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไปไปไปมามา
ไปออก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 
โอ้ย เคอ้ำรอดว่ะ
กู กู
อ้ำรอด
สถิติไหม
เฮ้ยอัพเค
แต่กูไม่ได้ซ่อมเลยเนี่ย
โอ้ย
ประตูก็ไม่ได้เปิดเลยไอ้เหี้ย
ชนะสวยสวย กับมึงชอบตายเนี่ย
โอ้โหแก๊ส
MVP เนี่ย